มือนั้นมีแต่อยู่นี่ นี่ก็สิแห้งแล้วแต่ว่าบัดนี้ว่าคือว่าขึ้นดีอยู่นี่ เป็นนี่บ่ใหญ่ดอกว่าแต่ว่า ขึ้นหลายกว่าเขา เรื่องมันขึ้นนี่แต่บอกง่ายๆ ฝุ่นก็บัดมันหลุดออกฝุ่นมันตะยานครับ มัน หลุดออกมันสิเป็นตะยานเป็นแผลเป็นตัว
ไหนมีตัวใดเป็นหลุดบ่
เป็นเซาแล้วซุ่มเป็นเด็กมันบ่เป็นหลายแบบนี้ซุ่มผมเป็นนะซุ่มเซาตัวนี้เป็นหลายกว่าหมู่ตัวน้อย
อืม
ตัวน้อยมันเป็นหลายกว่าหมู่ ผู้นั้นเขาเป็นผู้ละซุ่มสองซุ่มเขาก็หลุดไปแล้วเขาเซากันนะ
ฉีดยาแล้วก็เซาติ
หมอว่านี่ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของงัวนำ อันนี้ก็ฉีดแล้วเบิดหก ก็ฉีดเบิดจักเข็มว่ะ4 เข็ม บัดนี้มันคืออันแห้งก็แห้งแต่ว่าอันบ่ทันแห้งก็บ่ทันแห้งมันคือ ลามมาอยู่แต่ว่ามัน ก็เป็นอยู่ มันก็ตื่นอยู่นะแต่ว่าบ่หมอ ตัวเขาเป็นถึงขนาดตอน หายใจคอกๆ เอาหยังมาแก้ไขเอาหยังมารักษาให้จังซี่เขา นี่มันมาเกิดอยู่จังซี่เขาเป็นตาย้านครับ อยู่นำหน้านำหูนำหยัง มันเป็น เชื้อจากไม้มาเลี้ยง นี่ครับรักษามาแล้ว ฉีดยาให้ผู้สัตว์มาฉีดยาให้แล้ว ตุ่มก็ยังบ่ทันได้ยุบบ่ทันได้หาย มันลุกลามอีก ด้านนี้รู้สึกว่าจะขึ้นหลายกว่าเก่า ช่วงนี้เขาสู่ฤดูฝนแล้วฝนตกมายุงก็เริ่มหลาย แมลงก็หลาย เฮ็ดให้งัวน้อยนี่ เกิดการแพ้ งัวน้อยสิรักษายากกว่างัวใหญ่นะครับ ถ้าสิเป็นแล้วก็ ภูมิต้านทานเขาอาจสิบ่ทันแข็งแรง ตัวที่ใหญ่แล้วก็ เป็นคือกันอยู่แต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาก็ บ่สาหัสปานใด มีตุ่มนิดๆหน่อยๆ ฉีดยาแล้วก็ ยังแห้งไปหลุดไปก็ ตัวนี้ตัวน้อยหมู่กว่าหมู่อยากให้เป็นรูป บ่ดีขึ้นปานใด ตัวนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ ตัวนี้ถือว่าหายแล้วก็ว่าได้ เพราะว่าเขา แผลเขาแห้งไปแล้ว แผลแห้งแล้วครับ มันเหลือตัวน้อย ตัวน้อยเพิ่งเปลี่ยนได้2 อาทิตย์ เนี่ยแต่ก่อนเป็นหน่อยๆครับนี่แต่ก่อนเป็นอยู่ ตรงท้าย นิดหน่อย ตอนนี้เริ่มลามมาแล้วครับ หลังจากที่เพิ่นมาฉีดยาให้4 เข็มแล้วครับปศุสัตว์เพิ่นมา หมออยู่ปศุสัตว์เพิ่นมาฉีดยาให้4 เข็ม เมื่อนั้นก็คิดว่ามันแห้งก็สิหายไปเลยแต่มื้อนี้มาขึ้นอีกครับ เป็นตุ่มเพิ่มอีก โรคนี้เกิดจาก แมลงเป็นพาหะนำเชื้อโรคมา เฮ็ดให้งัวควายคนก็เกษตรกรเดี๋ยวนี้ก็ประสบปัญหา เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวก็ประสบปัญหา งัวเป็นโรคนี่แหละครับลัมปีสกินนี่แหละครับ มาพร้อมๆกันกับโควิด-19 เกษตรกรเฮาผู้เลี้ยงงัวก็ ให้จั่งใดล่ะครับหาวิธีการรักษา ก็ สอบถามกัน ว่ารักษาแบบใดผู้เพิ่นที่รักษาให้แล้วบางคนมันก็ว่า ฉีดยากับปศุสัตว์ก็หายไปเลยก็เงียบ ตุ่มก็สิแห้งไปเอง แต่ของผมก็เริ่มแห้งแล้วก็มีแต่ว่าที่ยังขึ้นใหม่ก็ยังมีอยู่ ยัง ฉีดยาน้ำส้มควันไม้ ที่เพิ่นมาแจกที่ ยังรัฐบาลเพิ่นไอ้อบต.เพิ่นประกาศให้ไปรับแจกมื้อนั้นก็ฉีดยาไล่แมลงก็ฉีด มันก็บ่ทันได้ ป้องกันหยังได้ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ตอนนี้ก็ได้แต่ว่า รอเบิ่งจากนี่แหละ ผลจากการฉีดยานี่นะว่ามันสิดีขึ้นบ่นี่มันก็ ยังบ่ทันดีใจได้ บ่ทันสำบายใจได้แหล้วว่าจั่งสิดีขึ้นบ่ดีแล้ว
งัวเบิดคอกมีจักโต
งัวอยู่ในคอกนี่ก็มีทั้งหมด รวมทั้ง แม่ออกลูกใหม่ก็ เป็น8แล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็หนักใจนำตัวออกลูกใหม่นำล่ะเพราะว่าลูกน้อยอยู่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ปล่อยออกจากคอกนะอยู่ในคอก ภาวนาว่าบ่อยากให้เขาติดล่ะเดี๋ยวตนเขา เดี๋ยวตนงัวน้อย เนี่ยถ้ามันเป็นแล้วมันรักษายากกว่างัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ ฉีดยาเข็ม2 เข็มก็หายไปแล้วนะก็เงียบไปแล้วแต่ตัวน้อยนี่รู้สึกว่า ใช้เวลาโดนอยู่เลยสังเกตเบิ่งฉีดยาไปแล้ว4 เข็ม ตุ่มก็ยังบ่ทันได้ นั่นเลย สำหรับพี่น้องมื้อนี้ก็ สำหรับคลิป ติดตามผลการรักษาลัมปีสกินของวัว ก็สิขอจบไปส่ำนี้ก่อน ก็ฝาก ช่วย ให้กำลังใจกันนะครับพวก พี่น้องชาวงัวทั้งหลายเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนำกันก็ สู้ๆไปครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้มัน เชื้อโรคมันมาแล้วเราก็ต้องหาวิธีการรักษา ช่วยกันไป เพื่อรักษา สัตว์เลี้ยงของเราไว้ เลี้ยงมาแล้วก็ รักสงสารเขา บ่อยากให้เขาเป็นหยังนะครับ เวลาขายก็ยัง เสียดายครับบางครั้งก็ บ่อยากขายพู้นล่ะครับบ่จำเป็นเนาะครับเนาะ อันนี้มาเป็นโรคภัยไข้เจ็บอีกเฮ็ดให้เรา เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนี่ก็เลย บ่รู้จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดอีก ติดตามนำกันครับเรื่อยๆการรักษาโรคลัมปีสกินของงัว สิหายขาด บ่ก็ จั่งมาติดตามนำกันอีกครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายให้ เบิ่งอีกว่างัวน้อยตัวนี้สิเป็นจั่งใดครับหลังจากฉีดยาไปแล้ว4เข็ม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ